มีอะไรหรือเปล่าครับคุณสิรินดา
ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะมาดูหน้าคนขี้งอน
แถวนี้มีคนขี้งอนด้วยเหรอครับ
มีสิ แล้วฉันก็กำลังคุยอยู่ด้วย
ผมไม่ได้งอน
หรอ จะเชื่อดีไหมนะ
คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อนี่ครับ
แล้วถ้าฉันเชื่อล่ะ
คุณก็จะได้เพื่อนดีๆ ที่หล่อและก็น่ารักคุยด้วย
ถ้าอย่างนั้นฉันเชื่อ พอมีเวลาสักครู่ไหม
ผมต้องทำงานนะครับ
ฉันเป็นนายจ้าง ขอสั่งให้นายหยุดงานชั่วคราว
วันๆไม่ทำงานทำการ ทำแต่เรื่องไร้สาระ ดูสิ ว่าครั้งนี้ฉันจะทำลายรูปของแกได้ไหม
นายไตร นายเคยเห็นสร้อยแบบนี้ไหม
คุณสิรินดา เฮ้ย
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ถ้าคนที่ใช้อำนาจ ขาดคุณธรรม